ขึ้นที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งก็ตัดมีความสะดวกจากขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสภาพของท่านนำเต็มตัวมาขึ้นลงให้ไม่เรียบร้อยนะครับเราจากเส้นทางชาลาที่นะครับรถธรรมดาครับเบอร์ที่254นะครับต้นทางหลังสวนต้นไปทางสถานีธนบุรีครับ เป็น254นะครับมาแต่สถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งไปสถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโป่งมะเดื่อ ไปรถราชวังสนามจันทร์สถานีนครปฐมสถานีลำดับต่อไปครับ
ตอนนี้นะครับขึ้นมาบนขบวน ธรรมดาที่ 254 นะครับ ต้นทาง หลังสวนสุดไปทางธนบุรีนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่ง